รับบทเป็นนักท่องเที่ยวสาวพราวเสน่ห์นะคะ ถือว่าอิ่มแล้วก็คุ้มมากจริงๆอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆไปเลยนะคะเพื่อนๆเกิดเรื่องไม่คาดคิดคือแบบ สกูตเตอร์ที่แบตเตอรี่หมดคืออะไร ฉันจะต้องได้ดูหนังนะ สวัสดีค่ะ พบกับปางนะคะ มั่นหน้ารีวิวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดของปางเลยนะคะ แล้วก็รับบทเป็นนักท่องเที่ยวสาวพราวเสน่ห์นะคะ <laughs> ก็คือว่าเราจะไปหาร้านอร่อยๆทานนะคะ ที่ว่าคนต่อคิวแล้วก็recommend นะคะ เช้านี้เราก็เลยจะมาทานเฝอตินปังไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็คือกำลังรอต่อคิวอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ พอไปถึงที่โต๊ะแล้วจะให้ดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงรสชาติ เดี๋ยวจะสรุปมาว่าอร่อยขนาดไหนเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ตามรอยมาปางไปนะคะ ก็คือเป็น one day trip เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวรอไปที่ร้านกันเลยค่ะ let's go อิ่มมากมายเพื่อนๆ โอ้โห อิ่มมากจริงๆค่ะ แล้วปางสั่งนะคะ มีทั้งโดนัทเวียดนามก็คือปาท่องโก๋นะคะ ในภาพที่เห็นกันนะเนาะ แล้วก็สั่งเฝอที่เป็นอกไก่นะคะ แล้วก็extra ด้วยไข่ไก่เล็กๆนะคะ รู้สึกอิ่มมากแล้วร้านนี้นะคะ เขา recommend มาด้วยว่าเขาไม่ใส่ผงชูรสปางก็คิดว่าขนาดไม่ใส่ผงชูรสยังอร่อยขนาดนี้เลยนะ เอาจริงๆ ถ้าใครมานะคะ ต้องแนะนำร้านนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงเส้น Howard Street นะคะ ใกล้ใกล้กับเมลเบิร์นเซ็นทรัลเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาแนะนำร้านนี้เลยจริงๆนะคะ อิ่มมากแล้วราคานะคะ สั่งไป 2 ถ้วย แล้วก็น้ำชาอีก 2 แก้วก็อยู่ประมาณ 40 ดอลนะคะ ก็ถือว่าอิ่มแล้วก็คุ้มมากจริงๆไปสถานีต่อไปนะคะ ปางจะไปโคค่ะ จะไปซื้อของเนาะ ก็วันนี้อยู่กับปางเลยนะ ตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยนะ อยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะก็ไปเดี๋ยวจะไปโคกันนะคะ Let's go ค่ะ ทุกคนปางกำลังจะ <laughs> ไปดูหนังนะคะ คือ plan วันนี้ตอนเย็นเราจะไปดูหนังนะคะ แต่ว่าเกิดเรื่องไม่คาดคิด จะไม่ทันดูหนังหรือเปล่า คือตอนนี้เราจองเอาไว้ทุ่ม 30ซึ่งตอนนี้ทุ่ม 10แล้ว ซึ่งไม่รู้แทมมีปัญหาอะไรเห็นไหมคะ คือแบบ เดินมาค่ะ เดินมา ก็คือลงตรงสเปนเซอร์ แล้วก็เดินข้ามสะพานมาตรงด็อกแลนด์นะคะ ตอนนี้คือแบบร้อนแทบไม่ไหว โอ้ยโอเคค่ะ ถ้าไปทันเวลาเนาะ เดี๋ยวปางจะบอกอีกทีนึง โอเคค่ะ ตอนแรกคือกำลังจะหาสกูตเตอร์อยู่เลย เพราะตอนนี้เมลเบิร์นกำลังฮิตสกูตเตอร์ใช่ไหมคะ เจอแต่แบบสกูตเตอร์ที่แบตเตอรี่หมด คืออะไร ฉันจะต้องได้ดูหนังนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าโรงหนังค่ะ อันนี้คือเก๋มากนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะกินป๊อปคอร์นกับน้ำนะคะ บริการตัวเองจ้ะ นี่เป็นกระจกข้างในเขาจะเก็บความร้อนนะคะ แล้วก็เลือกได้เลย มีทั้งนี่ขนาดเล็กนะคะ ขนาด medium แล้วก็ขนาด large นะคะ ขนาดใหญ่ ต่อมาน้ำนะคะ เขาก็จะมีเป็นแท่งๆให้เลยว่าคุณจะทานน้ำอะไร ตัวอย่างเช่นว่าถ้าปางจะเอา small นะคะ อ่ะก็ทำเลยเหมือนกับเซเว่นเลยจ้ะแม่ ปังไม่ไหว แต่ถ้าใครต้องการแบบ น้ำปั่นสุดปังนะคะ ก็ต้องมาด้านนี้เลยจ้า ก็จะเหมือนกับ Slurpee นะคะ ดูเฮ้ยคือดีอ่ะ คือดี อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี่นะคะ Fully Force ก็คือเขาเรียกสายไหม ง่ายมากแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์นะคะ สะดวกจริงๆ ไปค่ะ ลุย <sighs> แล้วก็ดูหนังกันเสร็จแล้วนะคะ หนังสนุกมาก แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าโรงภาพยนตร์ที่ด็อกแลนด์นี่ปังรู้สึกว่าดีอะถ้าเทียบกับที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ บางคนอาจจะชอบที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลเพราะว่าเดินทางสะดวกอะไรอย่างงี้ แต่สำหรับปังรู้สึกว่าชอบที่ด็อกแลนด์มากกว่านะคะ หนังสนุกมาก Uncharted สนุกจริงๆค่ะ แล้วก็โรงภาพยนตร์ดีมากนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะ เวลาเราจะ book ตั๋วหนังนะคะ เราต้องเข้าเว็บ Hoyts นะคะ ก็โชว์ด้านนี้เลยนะคะ ว่าเราต้องเข้าเว็บนี้นะคะ เพื่อจะ book ที่นั่งเนาะ แล้วก็มีให้เลือกตั้งแต่ว่า ตั๋วราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สนุกมากวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ 3 ทุ่มกว่าแล้ว ก็จะกลับบ้านไปนอนแล้ว แต่ว่าปางคิดว่าถ้าตรงด็อกแลนด์อ่ะมีสกูตเตอร์ปางจะลองเนาะ เพราะตอนแรกอ่ะอยากลองแต่ว่า แบตเตอรี่หมด เลยเซ็งเลย ไปค่ะ พักผ่อนเนาะ วันนี้ก็คือหอมปากหอมคอ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปางด้วยนะคะ มั่นหน้ารีวิว เจอกันใหม่จ้า Let's go บ๊ายบาย